กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่ผมนะ Turn-Based งานดีมาแล้วภาพสดสวยนะปรับภาษาไทยได้เอ้ยปรับภาษาอังกฤษได้นะครับผมจากค่ายใหญ่ X7 Game นะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยมีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Sesalo Cabal PUBG Free Fire RoV Mission ทุกวัน Honkai Star Rail Genshin Impact จักรวาลและล็อตทุกเวอร์ชันนะฮะแพ็กเกมบอลต่างๆฝากไว้ด้วยสำหรับ Kingdom of Atlant นะตอนนี้ collab กับดิจิมอนอยู่นะฮะก็สวยดีนะเห็นแล้วในโฆษณานะใครเล่นอยู่อยากเติมก็ตามแพ็คนี้เลยนะฮะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับดราก้อนลาจ้าวันที่ 8 ตู้มาแล้วนะฮะ มีตู้คอนสแตนตินกับ ตู้แท้งไฟนะที่ทุกคนรอคอยกันมาแล้วนะฮะวันที่ 8 นี้ก็ไม่มีเพชรก็เติมกับร้านเราได้ซื้อใบกระชานะฮะ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาทำไม่มีการ refund แน่นอนปลอดภัย 100% นะครับผมลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะฮะ นี่โหภาพสวยมาก ตกใจเลยอ่ะ นี่ยังไม่ได้ปรับนะ แบบ turn-based ของแท้เลยนะครับเนี่ยดูดิ เปลี่ยนภาษาจีนเป็นภาษาอังกฤษได้ครับ เดี๋ยวผมบอกนะดู cutscene ก่อนนะโอ้โห เพลินเลยอย่างงี้ โอ้โหแปลงร่างเป็นยักษ์นะครับผมไททันนะ นี่ ก็กดขีดตรงนี้ออกมานะฮะ เดี๋ยวโค้ดดูก่อนว่ามีไหมแล้วก็ กดที่การแปลนะฮะ มันจะมีคำว่า patch นะฮะแล้วก็เลือกคำว่า patch แล้วก็เลือกภาษาอังกฤษนะฮะนี่มันจะมีหลายภาษานะ เลือกภาษาอังกฤษมันก็จะ reset เนาะ หนึ่งรอบนะฮะเข้าเกมใหม่ก็จะเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับผมประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวดูจะมีโค้ดแจกเปล่านะฮะ โหน่าเล่นมาก ใครเซเว่นเกมก็โอ้โห เกมดีๆจากจีนเนี่ยเพียบเลยนะ นี่แปลงร่าง ครับใช้ท่า ซิงเกิลนะฮะ ต่อด้วยนี้ skill 2 skill ulti ยัง <laughs> skill ulti เรียกโอยโอ้ยไม่ได้ใช้นะ จะดูสักหน่อย ก็ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมทุกท่านนะขอบคุณมากๆทุกท่านที่กดไลค์ให้นะครับผม อยู่ด้วยกันมาโอ้4-5 ปีแล้วนะฮะเรา ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม นี่เคมฟรีนะครับผม ฟรีจริงป่าวะ อะไรต้องหกอุ้ยกาชา648ใบเหรอ ไม่เขียนว่าคูปองอ่ะ แจกโหดเกินเนี่ยนี่เล่นสบายเนี่ย ไม่ต้องเป็นสุลต่านเติมเงินก็ได้เนี่ย นี่มาเล่นค่ายนี้ โหลดจากแอป7 เกมลิงก์ใต้คลิปเนี่ย บางคนหาลิงก์ไม่เจอกดแสดงเพิ่มเติมด้วยนะ วิแจกอย่างนี้แล้วก็เปิดกันหน่ำเลยแต่ไม่รู้ว่าใครเก่งบ้างนะ อุ้ยมันให้ใช้ใช้นี่ก็ได้นะครับกอแตก เบิร์น skill 2เป็น combo ไปเลยครับผม เบิร์น skill 1ต่อนะครับผม เฮีย ulti burn ต่อนะครับ เบ่งพลังซูเปอร์ไซยาครับ คอสโมมาเต็มเลยครับผมไปเยี่ยงเขาให้ ตอนแรกก็ดาบธรรมดาก็พอแล้วนะ พอแปลงเป็นยักษ์ปุ๊บดาบเสียบหัวนี่ ใหญ่เหลือเกินนะฮะไม่ตายก็ไม่รู้จะพูดยังไงเป็นปุ๋ยคุยกับรากมะม่วงแล้วกันนะฮะ อ่ะ ถึงโปรมาแล้ว1 คิซีนะครับผม story อันนี้น่าจะคุยธรรมดา โอ้นี่ baby เลย เดี๋ยวไอ้นี้ ติดตรงนี้นะผม ภาพน่ารักดีว่ะ โอ้นี่จบด่านหนึ่งแล้วครับอย่างไวนะฮะอันนี้เรามาด่าน2แล้ว อยากเปิดกระชาแล้วคูป <laughs> กระชา600กว่าใบอะ มันเขียนว่าคูปองกระชาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ถ้าเขียนกระชาปองว่าไปอย่างนี้ ดูก่อนว่ามันจะใช่เปล่า นี่คอมโบผมเลยนะ ถามไม่ตาย โบเขาให้เนี่ย skip ไปเลย กด skip ได้นะครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ ผสมภาษาจีนนิดหน่อย โอ้โหนางเอกแม่งมังกรน้ำแข็งท่าน <laughs> ยังไม่ตายด้วย ไปคอแตก skill 2 skill 1เรียบร้อย นี่สวยงาม โอ้โหตั้งนานเพื่อให้ตั้งชื่อนะ ความรู้สึกช้า ไม่รู้ชื่อจะผิดระเบียบหรือเปล่า ผิดระเบียบอีกแล้วเนี่ย โอเค จัดทีม formation นะโอ้ได้ตัวนี้มานะครับผม ได้น้องคนนี้มาช่วย เทพมังกรน้ำแข็ง เดี๋ยวดูว่าจะมี คูปองให้เราฟรีไหม เลิกสอนแล้วนะฮะ เฮ้ยไม่ได้ ยังครับยัง ไปไม่ได้ครับ ยังไม่เลิกสอนนะฮะ กลัวอะไรกับหมาป่านะฮะ เราเก่งอยู่แล้ว มันให้ใช้ skill นี้ก่อนนะ skill 2เปี้ยงนะครับผม แล้วก็ใช้ skill ธรรมดารอลูกไฟ ตาม combo ที่เขาแนะนำนะ แล้วก็ตามด้วย skill 3เนี่ย2 1 3เฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย มีลูกเล่นให้เรากดตามด้วยนะฮะ ฝนตกหนักมากฟ้าร้อง เสียงคำรามจากมังกรน้ำแข็งเปียง เรียบร้อย เลิกสอนยังลูก <laughs> เลิกแล้วครับผม ไปที่ฮีโร่ครับ ก็ยังไม่เลิกสอนนะ up level อัพเกรดเข้าไปนะผม นี่ อันนี้ด้วย โอเค ตอนนี้มีอยู่2ตัวเนี่ย อยากรู้ว่าไอ้600ใบกระชาเนี่ยใช่ปะ อย่าลืมนะ213 คอมโบนี้เลย ไม่ถ้าลูกไฟมันพอก็ใช้ไปเลยเนี่ย skill 3เฮ้ยนี่ครับต้องกดตรงนี้ด้วย เรียบร้อยอ้อมี wave 2ครับผม นี่สลับตัวลงได้นะครับ เดี๋ยวรอก่อน อ้าวไม่ เอาไปครับน้ำแข็ง ไปเยี่ยงหาย เนี่ยพระเอกรอสลับตัวอยู่แต่มันสลับไม่ได้วะ มาแล้ว นี่ก่อแตกไปเลยครับเปี้ยงให้ สลับตัวลงได้ครับ พอแล้วมั้งนะ อ๋อถ้าจบด่านเลยก็จะได้10ใบนะ แสดงว่าไอ้ไม่ใช่นี่ว่าไอ้นั่นไม่ใช่คูปอง600ใบ มันอาจจะเป็นคูปองอะไรสักอย่าง ถ้าจบด่านนี้จะเป็นใบกระชานะครับผมสีม่วง เหมือนเดิมครับคูณ1คูณ2ยังไม่เปิดนะ ใช้เซตคอมโบเดิม2 1 3แล้วก็รอน้ำแข็งถ้าไม่ตาย โบ๊ะเขาให้นะ แล้วก็เอาพระเอกออกมา มาแล้วครับผม เปิดก่อแตก โบ๊ะเขาให้ ท่าสอง ตามด้วยท่าหนึ่งหากินของเรา ตาย เรียบร้อย ตุยปุริเย่ ประมาณนี้ครับจบด่านสองเลยนะฮะ ได้10ใบเปี้ยงยังครับผม อะไรวะ สอนนานจัดนะ ไปแล้วครับสตอรี่ทั้งนั้น เก็บอย่างเดียว เรียบร้อย เนี่ยเปิด10ครั้งแรกเลยเนี่ยมันพามาเปิดเองเลย อันนี้ใบฟรีนะผม เก่งไม่เก่งไม่รู้ครับผมออกไปก่อน แล้วอ้าว อ๋อเราต้องไปรับก่อน10ใบเราลืมเนี่ย ตามมาฮอตจัดทีมนะผม เดี๋ยวนะ เฮ้ยไปไหนวะ เดี๋ยว นี่เอาตรงนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมดูก่อนไอ้600ไอ้นี่คืออะไรวะ คูปองอะไรของมันปะ <laughs> ใช้ไม่ได้ด้วย งง ตกใจนึกว่าแจก600ใบกระชาเนี่ย มีใบกระชาเป็นอันนี้ เฮ้ย เดี๋ยว นี่ได้แล้วหนึ่งตัว ใช่ไหมไม่ใช่ อ๋อนี่ตัวทองอยู่นี่ นี่ตัวทองได้แล้ว ส่วนเดี๋ยวดูว่าเรามีโค้ดแจกป่ะนะฮะ อ้าว อันนี้ setting sound นี่ครับใส่โค้ดตรงนี้นะ exchange code เดี๋ยวมาดูว่ามีไหม สวัสดิการกล่องของขวัญนี่มีนี่ครับ3 4 4โค้ด5โค้ด6โค้ดโอ้โห6โค้ดเลยครับผม นี่ กดตรงนี้ปุ๊บคัดลอกนะฮะทำตามผมเลย แล้วก็ใส่ไป อ้าวน่าจะอยู่ซองจดหมายครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับกดออกมาสวัสดิการ รับของขวัญคัดลอกนะฮะ วาง ไหนอ๋ออยู่ในอีเมล ไปดูที่จะได้ประมาณสักกี่ใบนะผม ค่ายนี้แจกเยอะอยู่แล้ว โค้ดใส่ตามผมเลยนะ ผมไม่ได้ก๊อปปี้ไปวางให้ใต้คลิปนะขี้เกียจ <laughs> ทำแบบผมเนี่ย จะได้ทำเป็นนะ คัดลอก วาง ช้าหน่อยนะ โอ้โหเสียงฟ้าผ่า <laughs> ช่วงนี้พายุเข้าหรือเปล่าวะ เรียบร้อย โค้ดสุดท้ายคัดลอกไปนะ วางเข้าไป ไปดู ผลประกอบการเราเนี่ย จดหมายอยู่ไหนวะยังไม่เห็นเลยเนี่ย นี่ครับจดหมายอยู่ตรงขีด3ขีดขวามือนะครับ โอ้โหได้น้อยจังวะ เพชรไม่น้อยนะ แต่ใบกระช้าเนี่ยเด้2ใบ4ใบ5 6ใบ ไม่เป็นไรเอาเพชรเปิดก็ได้ครับผมไม่ยาก นะ ตู้นี้ อันนี้ตู้อะไรไม่รู้ตู้กาก ซื้อได้ครับผม จัดไป9ใบ10ใบ ซื้ออีก10ใบ ไป สคริปต์ข้ามไม่ขึ้นมา โอ้โหไม่ได้ตัวทองครับผมอันนี้โอ้โหตายเลี้ยวเนี่ย เฮ้ย100 ใบเลยเหรอไม่ใช่ เปิดทีละ100 ใบก็ได้ครับ แสดงว่าได้แค่10 ใบแรกครับโอ้ตายแล้วไม่ได้เลย เดี๋ยวเอาตัวใหม่ผมไปลงดีกว่า ออกมา เอาตัวนี้ไปลงเอา แล้วก็อัพเวลนะฮะ โถได้ตัวทองตัวเดียวอะ ไปดูตัวใหม่ก่อนนะ โหเป็นเวท ไปเยี่ยง 1,700 โอ้โหเหี้ยโคตรแรง 1,500 เดี๋ยวดูท่าไม่ตายผมนะ โอ้ทำไมต้องให้เปลี่ยนด้วย ก็ เดี๋ยวรอก่อน อยากเห็นท่าไม่ตายนะ ของตัวใหม่ นี่คูณ2ยังไม่มาเลยนะ ต้องโหด่าน3หรือเปล่า นี่ ผมไปดูของแท้ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่ลงมาใช้ท่าไม่ตาย ไม่ต้องลงมาเลยดีกว่า เอ้า กดผิด ลงมาเลยได้ไหม ยังไม่ได้ มาแล้วครับ มาแล้วครับท่าไม่ตายผม โอ้โหนี่ยุงเหมือนกับวันทั้งแมนเลย มาแล้วครับเจ๊ ถือทั้งดาบทั้งขวานนะครับผมตัวนี้ skill 3ไปก่อน skill 2สงสัยไม่ได้ดูเลยครับท่าไม่ตายเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับสนุกดีแล้วก็เพลินมากด้วยนะครับ อยู่ที่ว่าจะหาตัวละครที่ดีได้ไหมนะประมาณนั้น ก็ลองมาเล่นดูแล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม